สวัสดีครับก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 12 กรกฎาคมนะครับกับช่องแทน Success Channel หรือแทนเทอมเทิงหวยราวไทยหรือว่าแทนนิเคอินะครับพบกันได้ทุกวันกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ เมื่อวานเป็นยังไงสำหรับฮานอย เด่นวันนี้นะครับ3แถวครับ แถวแรกปกติครับ21นะครับมากับ3456แถว2ฮานอยพิเศษนะครับ21มา9045นะครับแถว3ฮานอย VIP 79นะครับมากับ2460ดึงเด่นชนนะครับ21ครับ21มากับ4ครับ5ครับ6ครับ0ครับ9เฮ้ยเลย21ครับ24 25นะครับ26 20 14ครับ15 16 10หลักร้อยแทนขอใส่9นะครับ921นะครับ924 925 926 920 914ครับ915 916 910เน้นไปที่นะครับ2กับ1 2นะเน้น2ครับ24ครับ25แล้วก็20นะ924 925 920นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารก็ถ้ายังไงก็ตามกันต่อครับ เมื่อวานไม่มาเดี๋ยววันนี้มาเองนะขอให้โชคดีครับสำหรับ ฮานอยวันนี้ครับ